สวัสดีค่ะ มาพบกับโหรส่วนตัวนะคะ กับคำพยากรณ์ฉบับพิเศษอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในเรื่องของพรหมชาติชะตาปี สองห้าหกห้า กันค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ตามฉบับคำพยากรณ์ของพรหมชาติชะตาทั้ง สิบสอง เรือนนะคะ เป็นการดูแบบกว้างๆค่ะในแต่ละช่วงอายุของการพยากรณ์ดวงในแต่ละบุคคลนะคะ เป็นการดูแบบง่ายๆค่ะ แต่ค่อนข้างที่จะแม่นยำและละเอียดอยู่นะคะ เอามาเป็นเข็มทิศนำทางในการวางแผนชีวิตได้ในแต่ละปีอยู่นะคะ ดูกันแบบง่ายๆนะคะ ให้ใช้อายุเต็มในการดูค่ะ นับเริ่มต้นจากเจดีย์นะคะ ถ้าเป็นผู้ชายให้นับตั้งแต่นับหนึ่งที่เจดีย์ค่ะ เวียนไปทางขวานะคะ นับสองที่ฉัตรเงินนะคะ แล้วก็นับสามที่คนคอขาดค่ะ นับสี่ที่เรือนหลวงนะคะ นับเวียนไปเรื่อยๆค่ะ ทวนเข็มนาฬิกานะคะ นับให้ครบอายุเต็มของปัจจุบันนะคะ ส่วนผู้หญิงนะคะ ก็ให้นับหนึ่งที่เจดีย์เช่นกันค่ะ เวียนไปทางซ้ายนะคะ แล้วนับสองไปทางนคราชค่ะ นับสามแม่มดนะคะ แล้วก็นับสี่พ่อหมอค่ะ เวียนไปเรื่อยๆค่ะ ตามเข็มนาฬิกานะคะ นับให้ครบตามจำนวนอายุเต็มของปัจจุบันนะคะ นี่คือเป็นการเช็คเบื้องต้นนะคะ ว่าปีนั้นตัวคุณอายุเต็มเท่าไหร่ แล้วก็ตกอยู่ที่เรือนอะไรนะคะ ให้ดูคำพยากรณ์ประจำเรือนนั้นๆเลยค่ะ ได้สรุปมาไว้ให้แล้วนะคะ รวมไปถึงแต่ละช่วงอายุด้วยนะคะ ชะตาชีวิตของท่านในปีนั้นๆ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง มารับฟังกันเลยค่ะ ในเรือนที่หนึ่งนะคะ ถ้าตกเรือนเจดีย์นะคะ สำหรับผู้ชายนะคะ ที่อายุเต็ม ยี่สิบห้า ปี สามสิบเจ็ด ปี สี่สิบเก้า ปี หกสิบเอ็ด ปีบริบูรณ์นะคะ ผู้หญิงนะคะที่อายุเต็ม ยี่สิบห้า ปี สามสิบเจ็ด ปี สี่สิบเก้า ปี หกสิบเอ็ด ปี บริบูรณ์เช่นกันนะคะ จะเป็นช่วงที่ชีวิตมีบุญเก่าเกื้อหนุนค่ะ บารมีเก่าจะหันกลับมาส่งเสริมภายในปีนี้ค่ะ จะมีความเป็นอยู่ที่ร่มเย็นเป็นสุขค่ะ มีความสุขกายสบายใจ ถึงแม้ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมหวังได้อย่างไม่ยากเย็นอะไรมากนักค่ะ และก็เป็นช่วงที่ชีวิตนั้นจะผูกพันผูกติดนะคะ และมีสัญญาเก่าผูกมาเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาด้วยนะคะ ดังนั้นจึงเป็นปีที่จะมีโอกาสจะได้ทำบุญใหญ่ด้วยค่ะ หรือได้ก่อบุญใหญ่ขึ้นมาได้ง่ายๆ โดยเฉพาะการทำบุญสุนทานค่ะ ยิ่งจะทำให้เกิดการเกื้อหนุนค่ะ และส่งเสริมให้เจ้าชะตานั้นมีความเป็นอยู่ที่ร่มเย็นเป็นสุขมากขึ้นค่ะ ยิ่งกว่าเดิมนะคะ แม้มีเรื่องทุกข์ใจร้อนใจใดๆก็ตามนะคะ หรือแม้แต่มีศัตรูปองร้ายต่างๆ ก็จะถูกคลี่คลายลงไปด้วยตัวของมันเองนะคะ หรือจะแพ้ภัยไปเองก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งนั้นนะคะ ต่อให้มีภัยอันตรายถึงชีวิตก็จะมีความแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ หรือถูกลดทอนลงไปเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ เรือนที่สองกันนะคะ ถ้าตกฉัตรเงินนะคะสำหรับผู้ชายที่อายุเต็ม ยี่สิบหก ปี สามสิบแปด ปี ห้าสิบ ปีบริบูรณ์ค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงที่มีอายุเต็ม ยี่สิบสี่ ปี สามสิบหก ปี สี่สิบแปด ปี และก็ หกสิบ ปีบริบูรณ์นะคะ จะเป็นช่วงที่ชีวิตที่มีความโชคดีมากๆเลยล่ะค่ะ จะมีวาสนาในเรื่องของหมู่มิตรสหายนะคะ เงินทองลาภยศสรรเสริญ และก็มีการผลักดันช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ภายในปีนี้ด้วยค่ะ เจ้าชะตาจะมีชื่อเสียงเป็นที่โดดเด่นนะคะ มีคนพูดถึงมาก มีทั้งมิตรเก่ามิตรใหม่ต่างรายล้อมเข้ามานะคะ จะได้รับการสนับสนุนและผลักดันให้ขึ้นเป็นใหญ่ค่ะ หรือได้ทำการทำงานที่สำคัญสำคัญนะคะ จะได้รับการช่วยเหลือผลักดันจากบริวารรอบๆข้างรอบๆตัวนั่นแหละค่ะ แล้วก็จากผู้หลักผู้ใหญ่ในระดับที่เหนือกว่าเจ้าชะตาขึ้นไปด้วยนะคะ จะเป็นปีที่จะมีลาภยศ มีเกียรติยศ มีเงินมีทองนะคะ ชีวิตมีความเป็นอยู่ที่ดีค่ะ รวมไปถึงกระทั่งการจ่ายเงินจ่ายทองนะคะ จะคล่องมือมากค่ะ มีกินมีใช้นะคะ ผู้ที่ทำงานราชการก็จะมีโอกาสได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งให้สูงขึ้นไปอีกค่ะส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ทำการค้าการขายจะเต็มไปด้วยกำไรกำไรค่ะ เอาเป็นว่าชีวิตจะมีความก้าวหน้าเป็นอย่างมากเลยนะคะ ในช่วงปีนี้นะคะ ต่อให้มีการติดขัดในเรื่องใดๆก็ตาม ก็จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออยู่เสมอๆนะคะ หรือหากขอความช่วยเหลือจากใครก็มักจะได้รับการช่วยเหลือตอบกลับมาได้โดยง่ายๆค่ะไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบไหนนะคะ ในลักษณะไหนๆก็ตาม เนื่องจากเจ้าชะตานะคะ เป็นช่วงที่มีมิตรใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะค่ะ จึงเป็นปีที่มีโอกาสจะได้พบรักกับต่างเพศได้โดยง่ายๆนะคะ สำหรับผู้ที่อยู่ในช่วงวัยที่เหมาะสม และใจที่ไม่ปิดกั้นความรักนะคะ เรือนที่สามค่ะ ถ้าตกคนคอขาดนะคะสำหรับผู้ชายที่มีอายุเต็มในช่วง สิบห้า ปี ยี่สิบเจ็ด ปี สามสิบเก้า ปี และก็ ห้าสิบเอ็ด ปีบริบูรณ์นะคะส่วนผู้หญิงที่มีอายุเต็ม ยี่สิบสาม ปี สามสิบห้า ปี สี่สิบเจ็ด ปี และก็ ห้าสิบเก้า ปีบริบูรณ์ค่ะ เป็นช่วงที่มีวิบากกรรมเก่าไล่ตามทันค่ะ เป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังนะคะ จะทำอะไรก็จะมีแต่ความเหนื่อยยากทุกกายทุกใจไม่สบายใจอยู่นะคะ ทำอะไรก็ตามสำเร็จได้ยากอยู่ค่ะ มีแต่อุปสรรคค่ะคิดการอันไหนก็จะมีแต่การผิดเป้าผิดพลาดนะคะ กันไปหมดค่ะ ไม่ว่าจะมีการลงทุนค้าขายหรือแม้แต่การแข่งขันอะไรก็ตามแต่นะคะ ก็มักจะล้วนจะมีแต่ความปราชัยทั้งนั้นล่ะค่ะ จึงเป็นปีที่ไม่เหมาะในการทำอันใดทั้งสิ้นเลยนะคะ ยิ่งอันที่สำคัญสำคัญไม่ควรทำเลยค่ะ กับชีวิตของคุณนะคะ ถือว่าเป็นความเสี่ยงอย่างมากเลยค่ะ ไม่ควรเลยนะคะ ควรที่จะอยู่ในแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ อย่ารีบอย่าร้อนนะคะ อย่ารีบเร่ง ให้ประคับประคองตัวเองไปด้วยความระมัดระวังค่ะ และก็มีสติให้มากๆในช่วงปีนี้นะคะ อย่าทำตัวเด่นด้วยนะคะ อย่าทำอะไรก็แล้วแต่ที่จะนำพาเข้าสู่สถานการณ์ความขัดแย้งค่ะ การทะเลาะวิวาทนะคะ อย่านำพา คนนอกเข้ามาในบ้านด้วยนะคะ อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคน เดี๋ยวจะจนใจเองค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงที่จะมีโอกาสของรักของหวงของมีค่าตัวเองนะคะ สูญหายหรือถูกลักขโมยได้นะคะ เกิดความเดือดร้อนจากการกล่าวโทษให้ร้ายจากผู้อื่น เหล่าญาติญาติมิตรสหาย เพื่อนสนิทตีตัวออกห่างค่ะ มีโอกาสต้องคดีความด้วยนะคะ สูญเสียของรักคนรักด้วยนะคะ หรือต้องได้ไกลห่างกันค่ะ ระมัดระวังอุบัติเหตุแบบคาดไม่ถึงด้วยนะคะ เพราะชีวิตถือว่าเป็นช่วงที่แขวนอยู่บนเส้นด้ายจริงๆเลยค่ะในปีนี้นะคะ หลายคนมีการพลิกผันครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตด้วยนะคะ ถ้ารอดไปได้จากปีนี้นะคะ ดีมากเลยค่ะ แล้วก็ดีอย่างแน่นอนค่ะ แต่ที่สำคัญภายในปีนี้นะคะ ต้องประคับประคองให้ดีๆนะคะ อย่าก่อเรื่องก่อราวละค่ะ แม้แต่ด้านความรักเองก็ไม่ดีนะคะ คนที่เข้ามาส่วนมากก็มักจะมาเอารัดเอาเปรียบคุณนะคะ หรือไม่มีความจริงใจกับคุณเลยนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้หมายรวมไปถึงคนที่มีคนรักคู่รักที่คบกันมานานๆแล้วนะคะ ส่วนคนรักหรือคู่รักที่คบกันมานานๆแล้วนะคะ ก็มีโอกาสเกิดปากเสียงได้ง่ายๆเช่นกันนะคะ หลายคู่อาจจะต้องไปอยู่ห่างไกลกันเสียด้วยซ้ำในช่วงปีนี้นะคะ เรือนที่สี่ค่ะ ถ้าตกเรือนหลวงนะคะ สำหรับผู้ชายที่อายุเต็ม สิบหก ปี ยี่สิบแปด ปี สี่สิบ ปี และก็ ห้าสิบสอง ปีบริบูรณ์นะคะ ส่วนผู้หญิงอายุเต็ม ยี่สิบสอง ปี สามสิบสี่ ปี สี่สิบหก ปี แล้วก็ ห้าสิบแปด ปีบริบูรณ์ค่ะ จะเป็นช่วงชีวิตที่จะมีความมั่นคงอุดมสมบูรณ์ การงานก้าวหน้า การค้าขายจะมีความเจริญรุ่งเรืองค่ะ จนได้ขยับขยายเติบโตเติบใหญ่ขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ดีไปเรื่อยๆค่ะ แม้แต่ชีวิตความเป็นอยู่เองก็สุขสบายค่ะ มีกินมีใช้มีบ้านอยู่อาศัยนะคะ จะได้รับการอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ หลายคนในช่วงนี้ได้อยู่ฟรีกินฟรีเสียด้วยซ้ำไปค่ะ สวัสดิการค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะคะ มีมิตรที่ดีรายล้อมตัวอยู่นะคะ ไปไหนมาไหนก็มีคนรับอาสาหรือคอยให้ความช่วยเหลือเรื่อยๆล่ะค่ะ ศัตรูหมู่มารคอยจ้องทำร้ายค่ะ ก็จะทำอะไรเจ้าชะตาไม่ได้เลยนะคะ จะแพ้ภัยไปเองเลยล่ะค่ะ หรือไม่ก็เจ้าชะตาจะมีที่พึ่งใหญ่ๆนะคะ สามารถที่จะคุ้มครองคุ้มภัยให้เจ้าชะตาได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ จะมีความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของงาน อาจจะได้ยศได้ตำแหน่งด้วยนะคะ หรือสวัสดิการอะไรก็ตามนะคะ ที่มันทำให้เจ้าชะตามีความพึงพอใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ ส่วนคนที่ทำงานอิสระนะคะ จะมีผลกำไรกำไรสามารถก่อร่างสร้างตัวได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เรือนที่ห้าค่ะ ถ้าตกปราสาททองนะคะ สำหรับผู้ชายที่อายุเต็ม สิบเจ็ด ปี ยี่สิบเก้า ปี สี่สิบเอ็ด ปี แล้วก็ ห้าสิบสาม ปีบริบูรณ์ค่ะ ส่วนผู้หญิงอายุเต็ม ยี่สิบเอ็ด ปี สามสิบสาม ปี สี่สิบห้า ปี แล้วก็ ห้าสิบเจ็ด ปีบริบูรณ์นะคะ เป็นช่วงชีวิตที่จะมีความอุดมสมบูรณ์มากค่ะ และมีความมั่นคงมั่งคั่งมากเลยทีเดียวนะคะ เป็นช่วงที่วาสนาเก่าจะหนุนเวียนส่งกลับคืนมาหวนขึ้นมาผลักดัน ให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองค่ะ และก็มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิต การเงินการทองทรัพย์สินนะคะ ไม่ต้องพูดถึงค่ะปีนี้ มั่งคั่งมั่นคงมากๆค่ะ หลายๆคนเริ่มที่จะมีทรัพย์สินใหญ่ๆ ราคาแพงๆ เป็นของตัวเองขึ้นมาแล้วนะคะ มีบ้านมีรถตามที่ใจปรารถนาแล้วล่ะค่ะ คนโสดก็จะได้พบเนื้อคู่ด้วยนะคะ จะมีโชคได้ลาภจากสัตว์สองเท้าสี่เท้าด้วยนะคะ คนที่คบหาดูใจกันมานานๆ จะมีโอกาสที่จะได้แต่งงานภายในปีนี้ด้วยเช่นกันนะคะ หรือว่ามีบุตรมีหลานไว้สืบสกุลด้วยนะคะ ชีวิตจะห้อมล้อมไปด้วยมิตรสหายที่ดีๆค่ะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเลยนะคะ ศัตรูก็จะกลัวเกรงหนีหายหลบหน้าไม่กล้าหือกับคุณแล้วล่ะค่ะ อาจจะเป็นปีที่เจ้าชะตาชีวิตบารมีสามารถปกครองดูแลบริวารตัวเองได้เป็นอย่างดีค่ะ บริวารก็จะอยู่ในการปกครองได้เป็นอย่างดีเช่นกันนะคะ ถึงแม้มีเรื่องทุกข์กายทุกข์ใจอะไรก็ตาม สุดท้ายสถานการณ์ก็จะคลี่คลายลงไปเองนะคะ จะสามารถควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีค่ะ หรือเป็นต่อในทุกๆกรณีนั่นเองนะคะ เป็นปีที่มีบารมีสูงมากๆค่ะ เจ้าชะตาในปีนี้ยิ่งรอบอายุเยอะๆมากเท่าไหร่นะคะ ก็ยิ่งทวีคูณขึ้นค่ะ บารมีใหม่ก็เริ่มส่งเสริมด้วยนะคะและรอบๆข้างจะเต็มไปด้วยทรัพย์สินบริวารและแก้วแหวนเงินทองของมีค่านะคะ มิตรสหายที่คบหาก็ล้วนจะมีแต่ความจริงใจต่อกันและกันค่ะ แม้แต่คนรักคู่รักเองก็จะมีจิตใจที่มั่นคงไม่ตีตัวออกห่างอย่างแน่นอนค่ะ ถือว่าเป็นปีที่ดีเลยทีเดียวนะคะ ในช่วงปีนี้ของปราสาททองนะคะ เรือนที่หกค่ะ ถ้าตกราหูนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพระราหูค่ะ สำหรับผู้ชายที่มีอายุเต็ม สิบแปด ปี สามสิบ ปี สี่สิบสอง ปี แล้วก็ ห้าสิบสี่ ปีบริบูรณ์ค่ะ ส่วนผู้หญิงก็อายุเต็ม ยี่สิบ ปี สามสิบสอง ปี สี่สิบสี่ ปี แล้วก็ ห้าสิบหก ปีบริบูรณ์นะคะ จะเป็นช่วงชีวิตที่จะมีความผันผวนเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ด้วยกำลังแห่งลมของพระราหูนั่นเองนะคะ ว่าจะมีเรื่องร้อนอกร้อนใจในเรื่องของเงินเงินทองทองค่ะ มีเรื่องร้อนใจเกิดขึ้นเกี่ยวกับความขัดแย้งเกิดปากเสียงกับคนรอบๆข้างได้ง่ายๆนะคะ ในเรื่องของผลประโยชน์นั่นเองนะคะ แม้แต่ความรักเองก็ต้องระมัดระวังให้มากๆด้วยเช่นกันนะคะ อาจเป็นปีที่อาจจะเกิดความลุ่มหลงมัวเมาได้ง่ายๆค่ะ กับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องมือที่สามให้ดีๆก็แล้วกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคุณเอง หรือว่าจะเป็นส่วนของคู่ก็ตามนะคะ ระวังนะคะ การใช้จ่าย การลงทุน การร่วมหุ้น ล้วนแต่ต้องระมัดระวังค่ะ ไต่ตองให้ดีๆนะคะ จะทำอะไรก็ต้องรอบคอบเข้าไว้ค่ะ จะมีโอกาสทุกข์ใจเดือดร้อนใจตามมาภายหลังด้วยนะคะ เกิดจากการตัดสินใจที่ตั้งอยู่ความอยากได้อยากจะมีของจิตใจมากกว่าความเป็นจริงนะคะ หลายคนอาจจะมีเหตุให้ต้องย้ายที่อยู่ ย้ายถิ่นฐาน ย้ายที่อาศัยนะคะ ในการทำมาหากินเสียด้วยซ้ำไปค่ะ หลายคนอาจจะมีเหตุให้ต้องเดินทางบ่อยๆ ไม่สามารถอยู่กับที่ได้ค่ะ อยู่กับที่แล้วมันต้องมีเรื่องเดือดร้อนใจ เรื่องร้อนๆจะเข้ามานะคะ มันอยู่ลำบากนะคะ อาจจะมีการเดินทางไปๆมาๆอยู่บ่อยๆครั้งอยู่นะคะ แต่ในทางกลับกันนะคะ เป็นปีที่มีโอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆผ่านเข้ามาให้ได้พบได้เห็นอยู่นะคะ เป็นช่วงจังหวะที่จะได้มีโอกาสที่จะเลือกเส้นทางเลือกโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองด้วยนะคะ คนที่ทำงานต่างถิ่นแดนไกลนะคะ พวกงานเสริมงานอิสระนักแสดงพวกนี้ล่ะค่ะ จะได้ค้นพบวิธีหาเงินแบบแปลกๆใหม่ๆของตัวเองด้วยนะคะ อาจจะมีวิธีหาเงินแบบใหม่ๆเข้ามาค่ะ แต่สิ่งที่อยากจะเตือนก็คือ จะทำอะไรก็ต้องรอบคอบเข้าไว้นะคะ ในปีนี้ยังไงราหูก็คือราหูนะคะ ให้ดูกำลังของตัวเองด้วยค่ะ ช่องทางเหล่านั้นค่ะ โอกาสเหล่านั้นมันก็คือเหยื่อล่อของพระราหูนั่นเองนะคะ ที่จะนำพาเหตุการณ์ที่จะเกิดความทุกข์ใจค่ะ ในอนาคตคุณนะคะ แต่ถ้าคุณมีสติและก็ฉลาดพอสมควรนะคะ คุณก็จะได้เหยื่อนั้นมากินแบบง่ายๆเช่นกันค่ะ เอามากินแบบฟรีๆเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องไปติดบ่วงของพระราหูแทนค่ะ แต่อย่างไรก็ตามก็ขอให้ระมัดระวังเป็นการดีที่สุดค่ะ แม้แต่มิตร แม้แต่คนรักก็อาจจะคิดทรยศหักหลัง แทงข้างหลังคุณได้ด้วยซ้ำไปนะคะ ในปีนี้ค่ะ เรือนที่เจ็ดนะคะ ถ้าตกฉัตรทองค่ะ สำหรับผู้ชายที่มีอายุเต็ม สิบเก้า ปี สามสิบเอ็ด ปี สี่สิบสาม ปี แล้วก็ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ค่ะ ส่วนผู้หญิงนะคะ อายุเต็ม สิบเก้า ปี สามสิบเอ็ด ปี สี่สิบสาม ปี แล้วก็ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์เช่นกันนะคะ จะเป็นช่วงชีวิตที่จะมีความโชคดีค่ะ ในเรื่องของการของงาน การเงิน การลงทุนค่ะ แม้แต่การได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ผู้ที่มีอำนาจบารมีมากกว่าคุณนะคะ จะให้โชคให้ลาภแก่เจ้าชะตาได้เป็นอย่างดีค่ะ การงานมีความเจริญก้าวหน้า ได้ยศได้ตำแหน่งค่ะ การค้าการขายจะได้มีการค้าขายคล่องมากขึ้นค่ะ มีมิตรใหม่ๆ คู่ค้าใหม่ๆ เพิ่มเติมเข้ามาค่ะ จะได้พบช่องทางทำธุรกิจใหม่ๆด้วยนะคะ และหากมีการลงทุนก็จะเกิดกำไรกำไรเป็นอย่างดีค่ะ เหมาะแก่การลงทุนมากนะคะ ในช่วงปีนี้ค่ะ ต่อให้ติดขัดอะไรก็จะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือนะคะ เอาเป็นว่าเป็นปีที่จะมีความสุขกายสบายใจค่ะ ใครที่มีเหตุขัดข้องใดๆก็ตามนะคะ หรือว่าอึดอัดใจมาก่อนนะคะ จะผ่อนคลายทุเลาลงเบาบางลงไปในปีนี้แล้วค่ะ แล้วก็คลี่คลายลงไปด้วยตัวของมันเองด้วยซ้ำไปนะคะ เรือนที่แปดค่ะ ถ้าตกเทวดาขี่เต่านะคะ ผู้ชายที่มีอายุเต็ม ยี่สิบ ปี สามสิบสอง ปี สี่สิบสี่ ปี แล้วก็ ห้าสิบหก ปีบริบูรณ์ค่ะ ส่วนผู้หญิงก็อายุเต็ม สิบแปด ปี สามสิบ ปี สี่สิบสอง ปี แล้วก็ ห้าสิบสี่ ปีบริบูรณ์นะคะ จะเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ดีพอปานกลางค่ะ พอประมาณนะคะ การเงินการทองการค้าการขายนะคะ หรือแม้กระทั่งการงานทั่วไปค่ะ ก็จะเป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะ การเงินก็มีกินมีใช้ค่ะ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับอู้ฟู่มากมายอะไรนะคะ ถ้าใช้จ่ายไม่ระมัดระวังจริงๆนะคะ มีโอกาสติดขัดได้นะคะ หรือขัดสนได้แบบง่ายๆเลยนะคะ ในปีนี้นะคะ อยากจะแนะนำให้เจ้าชะตาต้องอดทนค่ะ แล้วก็ใจเย็นๆกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ รอบๆตัวให้มากๆหน่อยนะคะ แม้แต่สิ่งที่หวังก็มักจะไม่ได้รวดเร็วหรือสมหวังได้ทันใจอย่างที่คิดหรอกค่ะ ช่วงจังหวะนี้นะคะ จากโคนหรือขั้นตอนมีขั้นมีตอน แล้วก็มีลำดับขั้นตอนอยู่นะคะ มีช่วงเวลาของมันอยู่นะคะ หรือถ้าทำกิจกรรมการงานอะไรก็ตามนะคะ ก็ขอให้ทำไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ทำอย่างมีสติแล้วก็ใส่ใจให้มากๆค่ะ อย่าเพิ่งไปคิดหนทางข้างหน้าหรือหนทางอะไรใหม่ๆให้มันปวดหัวเลยนะคะ เพราะว่านอกจากจะทำอะไรไม่ได้แล้ว งานเดิมของตัวเองก็อาจจะเสียหายแล้วก็เกิดปัญหาได้อีกต่างหากค่ะ ขอให้ใส่ใจกับสิ่งที่ทำอยู่จับอยู่ณปัจจุบันให้มากกว่านะคะ และสถานการณ์วาสนาจะนำพานไปในทิศทางที่ควรจะเป็นของมันเองนะคะ เรือนที่เก้าค่ะ ถ้าตกคนต้องขื่อนะคะ สำหรับผู้ชายที่มีอายุเต็ม ยี่สิบเอ็ด ปี สามสิบสาม ปี สี่สิบห้า ปี แล้วก็ ห้าสิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ค่ะ สำหรับผู้หญิงอายุเต็ม สิบเจ็ด ปี ยี่สิบเก้า ปี สี่สิบเอ็ด ปี แล้วก็ ห้าสิบสาม ปีบริบูรณ์นะคะ จะเป็นช่วงชีวิตที่หาโชคหาลาภได้ยากลำบากนิดนึงนะคะ วิบากกรรมเก่ากำลังส่งผลควรจะอยู่ในที่ตั้งของตัวเองเข้าไว้นะคะ ไม่ควรจะขยับขยายกิจการงานอันใดก็ตามแต่นะคะในปีนี้ รวมไปถึงแม้กระทั่งการเดินทางไกลเพื่อหาเงินหาทอง ต่างก็แล้วแต่จะไม่ควรทำทั้งสิ้นเลยนะคะ เพราะนอกจากจะหาไม่ได้หายากลำบากแล้ว ยังมีศัตรูหมู่มารคอยจ้องให้ร้ายค่ะ พูดส่อเสียดใส่ความคุณอยู่นะคะ อีกทั้งบริวารก็มีโอกาสจะได้เกิดความคิดไม่ซื่อค่ะ คนรักปันใจ มีเรื่องหนักอกหนักใจอยู่นะคะ วิตกจริต วิตกกังวลแก้ไม่ตกค่ะ ต้องทนแบกรับกับชะตากรรมอันอึดอัดไปตลอดทั้งปีนั่นแหละค่ะ ในปีนี้นะคะ และสิ่งที่อยากจะแนะนำให้ก็คือไม่ควรก่อเรื่องก่อราวนะคะ หรือว่าให้หลีกเลี่ยง หลีกประเด็นที่จะนำพาไปสู่ความทะเลาะเบาะแว้งกันค่ะ ถ้าเกิดขึ้นมานะคะ ตัวเจ้าชะตาเองนั่นแหละค่ะ จะเสียงไม่ดังค่ะ ไม่มีเสียงนะคะ จะตกเป็นรองในทุกๆกรณีค่ะ ตัวคุณเองจะลำบากเองนะคะ เรือนที่สิบนะคะ ถ้าตกพ่อหมอค่ะ สำหรับผู้ชายที่มีอายุเต็ม ยี่สิบสอง ปี สามสิบสี่ ปี สี่สิบหก ปี แล้วก็ ห้าสิบแปด ปีบริบูรณ์ค่ะ ส่วนผู้หญิงก็อายุเต็ม ยี่สิบแปด ปี สี่สิบ ปี แล้วก็ ห้าสิบสอง ปีบริบูรณ์นะคะ จะเป็นช่วงชีวิตที่จะมีกัลยาณมิตร หรือผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกื้อหนุน แล้วก็มอบโอกาสดีๆให้เกิดโชคเกิดลาภค่ะ มีชีวิตความเป็นอยู่สุขสบายกายสบายใจนะคะ หากมีเรื่องกังวลใจใดๆ ก็จะคลี่คลายลงไปด้วยตัวของมันเองค่ะ หรือว่ามีทางออกทำให้อุ่นใจมากเลยทีเดียวค่ะ เป็นช่วงปีที่จะได้โชคนะคะ จะได้ดีเพราะคนอื่นนั้นมอบโอกาสดีๆยื่นมาให้ค่ะ ดังนั้นการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ การทำงานภายใต้การดูแลการแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่ จะทำให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเป็นอย่างมากเลยค่ะ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นฝ่ายผู้ชายนะคะ จะเป็นคุณต่อเจ้าชะตามากค่ะ จะคอยสนับสนุนเจ้าชะตาเป็นพิเศษเลยค่ะ การพูดดี การทำตัวดี การทำตัวนอบน้อมถ่อมตนนะคะ ก็จะยิ่งส่งผลส่งเสริมให้เกิดเมตตามหานิยมมากเลยนะคะ จะได้รับความเอ็นดู ได้รับความรักใคร่จากผู้หลักผู้ใหญ่อย่างมากยิ่งไปกว่าเดิมไปอีกนะคะ สำหรับผู้ที่เจ็บป่วยไม่สบายนะคะ จะได้รับยารักษาที่ถูกกับโรคค่ะ หรือจะได้พบหมอที่สามารถวินิจฉัยได้ถูกกับโรคด้วยนะคะ หนุ่มๆสาวๆนะคะ จะได้พบคู่แท้ค่ะ จากการแนะนำต่อๆกันมาค่ะ หรือแนะนำจากพ่อสื่อพ่อชักก็เป็นไปได้นะคะ เป็นปีที่ดีนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนเป็นอย่างดีค่ะ ถ้าตกแม่มดนะคะ สำหรับผู้ชายที่อายุ ยี่สิบสาม ปี สามสิบห้า ปี สี่สิบเจ็ด ปี แล้วก็ ห้าสิบเก้า ปีบริบูรณ์ค่ะ ส่วนผู้หญิงอายุเต็ม ยี่สิบเจ็ด ปี สามสิบเก้า ปี ห้าสิบเอ็ด ปี บริบูรณ์นะคะ จะเป็นช่วงชีวิตที่จะมีเสน่ห์อยู่มากเลยล่ะค่ะ จะทำการอันไหนก็มักจะได้รับการตอบรับ ได้รับการยอมรับจากสังคมคนรอบข้างเป็นอย่างดีค่ะ เป็นปีที่จะได้มีคนหนุนหลังนะคะ คอยให้การช่วยเหลือผลักดันอย่างลับๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงค่ะ ยังเป็นปีที่อาจจะต้องขยันขันแข็งอยู่นะคะ เพราะว่าโชคชะตาโชคลาภทรัพย์สินเงินทองต่างๆ ที่จะเข้ามาในปีนี้ล้วนแต่จะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของเจ้าชะตาเองทั้งนั้นล่ะค่ะ แต่ก็ดีนะคะ ทำแล้วได้เหนื่อยแล้วรวยนะคะ และอุปสรรคปัญหาก็จะไม่ได้มีเยอะค่ะหนำซ้ำยังจะได้รับการตอบรับที่ดีกลับมาอีกด้วยซ้ำไปค่ะ เพราะเป็นปีที่มีชื่อเสียงเครดิตทางสังคมชะตาดีมากๆค่ะ เป็นปีที่น่าเชื่อถือค่ะ พูดจาอะไรก็น่าฟังนะคะ พูดจาอะไรก็มีความน่าเชื่อถือ งานค้าขาย งานเจรจา งานด้านการพูด งานสัมมนาให้ความรู้นะคะ จะเด่นดังมากๆเลยล่ะค่ะ ด้านความรักเองก็เช่นกันนะคะ หากรักใครชอบใคร ถ้าเข้าหาแล้วแล้วก็มักจะได้ไมตรีตอบกลับมาดีๆนะคะ ไม่ยากเย็นมากนักเลยล่ะค่ะ แต่ก็ให้ระมัดระวังศัตรูในที่ลับนะคะ ศัตรูที่ไม่เปิดเผยตัวตนนะคะ ให้ระมัดระวังต้องคุณไสยมนต์ดำด้วยนะคะ พยายามหาเวลาไปอาบน้ำมนต์บ้างนะคะ ในปีนี้ เรือนที่ สิบสอง ค่ะ ถ้าตกนคราชนะคะ สำหรับผู้ชายที่อายุเต็ม ยี่สิบสี่ ปี สามสิบหก ปี สี่สิบแปด ปี แล้วก็ หกสิบ ปีบริบูรณ์ค่ะ ส่วนผู้หญิงอายุเต็ม ยี่สิบหก ปี สามสิบแปด ปี แล้วก็ ห้าสิบ ปีบริบูรณ์นะคะ เป็นช่วงชีวิตที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของทางโลกให้มากๆเลยค่ะ ในทุกๆเรื่องให้มากๆเลยนะคะ จิตใจมันจะรุ่มร้อนค่ะ กระวนกระวาย ต้องระมัดระวังความขัดแย้ง การทะเลาะเบาะแว้งค่ะ ถูกของแหลมทิ่มแทงนะคะ หรือของมีคมบาดได้ค่ะ ดังนั้นการทำงานหรือการดำเนินกิจการอะไรใดๆก็ตามนะคะ ขอให้พึงระวังอย่างมีสตินะคะ ให้ระมัดระวังการเกิดอุบัติเหตุในการเดินทางด้วยนะคะ และก็อุบัติเหตุในการทำงานด้วยนะคะ ให้ระมัดระวังให้มากค่ะ การเดินทางเข้าป่าเข้าไปในที่รก ให้ระวังงูเงี้ยวเขี้ยวตะขอด้วยนะคะ แม้แต่คู่ครองคนรักเองก็เช่นกันค่ะ อาจจะเกิดเหตุการณ์นะคะ เกิดปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันได้แบบง่ายๆค่ะ หลายๆคู่ต้องได้อยู่ห่างไกลกันเสียด้วยซ้ำไปในช่วงจังหวะนี้นะคะ ณ ช่วงนี้ด้วยนะคะ ต้องอยู่ในศีลกินในธรรมค่ะ ให้ไปพึ่งใบบุญทางศาสนาเข้าไว้จะช่วยได้ดีเลยค่ะ จะได้พ้นทุกข์พ้นภัยพ้นอาเพศได้นะคะ หลายคนในช่วงนี้มีโอกาสได้บวชอุปสมบทเข้าในร่มกาสาวพักตร์ด้วยนะคะ ได้พึ่งพิงใบบุญทางศาสนาจะเป็นการดีในปีนี้เลยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นคำพยากรณ์ของพรหมชาติชะตานะคะ เอาไว้เป็นเข็มทิศชีวิตค่ะ ไว้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ความสำเร็จจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับพื้นชะตาของแต่ละบุคคลไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขนะคะ สมปรารถนาทุกประการ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกๆคน